แนวทางการเล่นดาบยาวอาวุธที่มีความคล่องตัวสูง มีท่าพิเศษที่สามารถหลบมอนไปพร้อมกับฟันสวนกลับได้ รวมถึงทุกท่าสามารถเชื่อมโยง combo ได้อย่างต่อเนื่อง เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ได้รับความนิยมสูงสุด ที่ผู้เล่นจะต้องมีไว้เป็นอันดับแรก fern flywide ขอมาแชร์วิธีการเล่นว่า ควรเล่นแบบไหนถึงเล่นดาบยาวไปถึงขั้นสุด การจะเก็บ gauge ได้ก็จะเริ่มจากการใช้ combo ปุ่มสามเหลี่ยมกด สาม ครั้ง เติม spirit gauge ที่อยู่ใต้แถบความคมดาบ เพื่อจะสามารถเข้า combo Spirit Blade ที่จะอัพเลเวล spirit gauge ขั้นถัดไปก็คือสีขาว ท่าที่มีผลต่อการอัพเวลดาบก็คือท่า Spirit Round Slash ให้ใช้ combo Spirit Blade อัพเวลอีก สอง ขั้นถัดไป คือสีเหลืองและสีแดงคือขั้นสูงสุดของ spirit gauge ในการใช้ก็จะต้องใช้ต่อจากการทำ combo เช่นฟันไป สอง ครั้ง แล้วใช้ท่านี้ตามหลัง ท่านี้ก็มีความพิเศษก็คือสามารถหลบได้เกือบทุกท่ารวมถึงท่าคำรามด้วย สามารถอัพ spirit gauge ได้อีกหนึ่งขั้นด้วย หากเข้าสู่ท่า Spirit Round Slash หากเป็น spirit gauge สีแดง moveset นี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Foresight World Slash นี่เป็น moveset ตั้งท่ารอฟันสวนแบบบัตโตไซ ผมแนะนำว่าควรใช้กับมอนที่ชอบพุ่งเข้ามาโจมตี ตอนที่กดเก็บดาบก็จะมีเวลาแค่ ห้า วิเท่านั้น ถ้ามอนพุ่งเข้ามาใกล้ถึงตัวเราให้รีบกด อาร์ สอง ทันที หากกดท่านี้ติดเราก็จะได้อัพ spirit gauge เพิ่มอีกหนึ่งขั้น นี่เป็นวิธีอัพ spirit gauge ได้ไวสุดกับท่า Focus Attack ถ้าจบท่าโฟกัสให้ตามด้วยการกดปุ่ม อาร์ สอง ก็จะเข้าสู่ Spirit Blade สาม แล้วจบด้วย Spirit Round Slash เมื่อรวมกับ Focus Attack ก็จะได้อัพเวลเพิ่ม สอง ขั้น แต่ถ้าไม่กด อาร์ สอง ก็จะได้ Spirit Gauge แค่ขั้นเดียว นี่คือขั้นสุดของดาบยาวก็คือ Spirit Gauge สีแดง การฟันก็จะมี damage แรงขึ้นแล้วก็ฟันไวขึ้น combo ที่ผมใช้ก็สแปมสามเหลี่ยมก็จะเป็นท่า Crimson Slash และ combo วน loop ที่เวลาฟันก็จะฟันได้ไวที่สุด คือการกดสามเหลี่ยม O สลับไป ถ้าต้องการเล็งฟันแม่นยำที่สุด combo สามเหลี่ยม O ก็จะเล็งฟันได้แม่นยำที่สุด โดยส่วนตัวผมก็จะใช้สลับกันนะครับ ท่าต่อยอดที่ใช้ได้ตอนเกจสีแดงหลังจบท่า Spirit Round Slash หากกด อาร์ สอง ก็จะเข้าสู่ท่า Spinning Crimson Slash ที่เป็นท่า damage ต่อฮิตถือว่าสูงที่สุด ท่าไม้ตายชุดใหญ่ของดาบยาว ซึ่งการใช้งานก็จะต้องมี spirit gauge สีแดงเท่านั้น หากใช้ท่านี้จบหมด spirit gauge ก็จะลดลงมาเป็นขั้นสีขาวโดยทันที แต่ damage ที่ได้เรียกว่าฟันโดนมอนหลายส่วน และทำ damage ได้เกือบ ยี่สิบ ฮิต เกินคุ้มสุดๆครับ ส่วนดาบและชุดเกราะผมใส่ Decoration ตามนี้นะครับ ก่อนจบคลิปผมขอฝากยาทาแผลน้องหมาน้องแมวที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม Channel fern flywide ด้วยครับ สวัสดีครับ